สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ อะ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  เอะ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  มาแล้ว อืม อ้าว
สวัสดีครับ
จ้า
เชื่อ
เออเออ
เชื่อ เชื่อ เชื่อ
ชื่อ เออง่อยแล้วบัดนี้
เนี่ย ทำไมเอ่ย
<laughs> สวัสดีค่ะเป็นทางการ
โอเคมา ดื่มกาแฟกันก่อน
โอเค
สวัสดีเช้า เช้านี้ยังไม่ได้แจ้งข่าว FC เนาะว่าอาการคุณแม่เป็นยังไงนะครับ FC ก็ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาเป็นห่วงเป็นใยเนาะนะครับ ก็คุณแม่อาการดีขึ้นแล้วนะครับ FC หลังจากฉีดยาไปหาหมอเมื่อคืนนะครับ เหมือนแบบ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเนาะเมื่อยภาษาแบบ แกเคยเป็นเนาะ นะครับแล้วก็ไป ฉีดยาไปอะไรที่โรงพยาบาลแล้วก็โอเคหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตรวจผลเลือดนะครับเดี๋ยววันที่ 29 เนี่ย ไปดูอีกทีนึงว่าเป็นอะไรนะครับ FC เนาะ ตอนนี้คุณปุ้ยก็ กำลังชงกาแฟ นะครับให้กับ เอกกี้ ซียู อยู่ ไม่แน่ใจว่า จะเป็นกาแฟที่อร่อยที่สุดในโลกหรือเปล่าแก้วนี้
แก้วละ500
โอ้พอเถอะ หาไม่มี หาไม่มีแล้วตอนนี้ น้ำกรอกให้พ่อยหรือเปล่า อี สุดจริงอะไรจริงต้องอย่างนี้สิ กรอกน้ำ กรอกท่า
เขาลืมช้อนเอาช้อนให้หน่อย <laughs> อี ไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวโดนช้อน
<laughs>
ไม่ใช่นะช้อนแกงเนี่ยตอนนี้
มันไม่มีช้อนแกงมีแต่ช้อนขนม
เธอนี่แหละจะโดนช้อนแกงตอนนี้
อะไร
เอา อยากโดนช้อนแกงเปล่า
เอาไปซดน้ำแกงอ่ะ
เธอยังไม่ได้รับประทานกาแฟเลยกันนี้
จ้า
โอเค งั้นเรารับประทานกาแฟด้วยกันเลย เช้าเช้าวันหนึ่งแจ่มใส
ต่อ
อย่าร้องเยอะเดี๋ยวโดน
ต่อ
<laughs> อยากร้องให้จบเพลงนะ แต่ก็โดนเยอะเดี๋ยวโดน
<laughs>
<laughs> อยากร้องเพลงให้ FC ฟังนะ ข้างหลังนั่นคืออะไรอาหาร ซอสเหรอ
ซอส
เอา
ซอสมายองกับมะเขือ
ซอสมายองเนสผสมมายองเนสเหรอ
เขาก็เลยมาคอลนคอลน
มายองเนสอร่อยนะ จิ้มกับสลัดเปล่าๆก็กินได้อะไม่ต้องถึงคำใส่น้ำสลัดนะ มายองเนสแล้วก็ เอาผักใช่ไหม
อืม
พวกแตงพวกอะไรนี่จิ้มอร่อยกินแค่นั้นโอเคแล้วอะ
อร่อย
อร่อยอะ ไป
เอาสิงสิง
ตื่นเจ้ากินกาแฟเที่ยงก็กินกาแฟแลงยามใดก็กินกาแฟ มา ทักทาย FC อย่างเป็นทางการ กันก่อน แล้วก็เป่าฝุ่นเข้าแก้วกาแฟผัว
<laughs> ไม่มี
ไม่เป็นไรมองไม่เห็นหรอก ฝุ่นมันตัวเล็ก
มันโดนความร้อนมันก็ตาย
ขออะไรอีก ขออะไรอีกขอมือ
อื
จะเอาอะไร
ม
จะเอาอะไร
<laughs> คออยู่นั่นแหละนะ ซบกันอยู่นั่นแหละ หน้าโหด
โอ้ย
หน้าโหดแต่หมดคิตตี้ <laughs> คออยู่นั่นนะ เท่า
อยากกินกาแฟป่ะ อยากกินกาแฟไข่ต้ม
<laughs>
แก่แล้ว กี่ปีแล้วตอนนี้
ไม่รู้สิแต่รู้ว่าเฒ่าแล้วนะ
ตั้งแต่กัปตันตัวเล็กๆเนาะ
อันนี้หมากัปตันนั่นเนี่ย
ไม่ค่อยได้จำ อายุหมาเลยเพราะมันเยอะตัวเข้าตัวออก จะนานแล้วแหละตัวนี้
พ่อเพิ่นไปสีข้าว แล้วบ้านสีข้าวอ่ะเขามีลูกหมาพันธุ์เนี้ย
อือฮึ
กัปตันเห็นไปหยอกไปเล่นอยากได้เขาก็ให้เอามา <laughs> ตอนน้อยๆเลยเนี่ย แล้วกัปตันก็ยังตัวเล็กๆอยู่ประมาณ อนุบาล2อนุบาล3นี่ละมั้ง นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย จนกัปตันอยู่ป.2แล้ว
ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่ตั้งแต่ก่อนนู่นเหรอ
ไม่ประมาณนั้นจำได้ เพราะว่ากัปตันไปกับพ่อไปเอาข้าวไปสี
โอ้หมดเลยได้ข่อยเลย เนาะไข่ต้มเนาะ
เขาชื่อเขาตั้งให้ว่าไข่ตุ้ม เขาพากันเรียกแต่ไข่ต้ม
อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่
เก่ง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 
โอ้ดำทั้งสองตัวเอ้ยทั้งสองคนเลยเนาะ <laughs> หมาดำนี่ ใช่ไหม เดี๋ยวเธอไอหมาดำตัวนี้นี่เดี๋ยวเตะเลย ถือแก้วกาแฟอยู่นั่นแหละเอ้ยไม่ใช่อยู่ใกล้ๆคน ถือแก้วกาแฟได้ไง
จะอยากหลับกาอากาศ
ไม่ค่อยว่าให้หมาดิหันน่ะ
บอกมาบอก
หมาดำนี่หัน
อ๋อ
ไม่ใช่เธอเด้ โอเคนะ
มาบอก
สบายดีนะ
มาบอก
ก็ นะครับ FC ก็สรุปแล้วนะครับ คุณแม่ก็อาการดีขึ้นเนาะนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ สอบถามเข้ามาเอกกี้ซียูก็เมื่อคืน กว่าจะได้หลับได้นอนก็ดึกดื่นเลยนะครับ FC นะฮะ นะก็ <laughs> เช้านี้ก็เลยตื่นสวย นิดนึง
สาย
สายบ้านค่อยเอิ้นสวย ตื่นแล้วสวยโลด
โอ้ สวย
เออ <laughs> สวยเหรอ
สวย
เออสวยสยอง <laughs> ว่าไงล่ะปีเอ โอเคนะฮะ FC คลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ ทักทายพูดจากับ FC แต่เช้าแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายกันน้อง
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีเจ้า
อือฮึ